ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันเรืออากาศตรีหญิงสรารัตน์คงสมบูรณ์ค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ ตอนนี้รับราชการทหารอากาศอยู่ค่ะ ความพร้อมสำหรับการรับปริญญาในวันนี้นะคะ ดิฉันพร้อมมากค่ะ เพราะว่าเตรียมตัวมาหลายวันแล้วก็ฝึกซ้อมมาเต็มที่แล้วค่ะ ความประทับใจตลอดการเรียนนะคะ ก็ประทับใจอาจารย์ของสาขาแล้วก็มหาวิทยาลัยค่ะ ที่สามารถสอบถามหลาย ๆ อย่างได้ แล้วก็เป็นกันเองรวมทั้งเพื่อน ๆ ที่จบพร้อม ๆ กันในวันนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรชิตาสองแสงจันทร์นะคะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปค่ะ ตอนนี้นะคะก็ทำงานอยู่ที่โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ค่ะ เป็นคุณครูค่ะ ค่ะสำหรับความพร้อมในวันนี้นะคะ ก็พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
มาจากมหาวิทยาลัยจันทร์เกษมค่ะ สาขา ครุศาสตร์เอกภาษาอังกฤษค่ะ บรรยากาศวันนี้รู้สึกว่าทั้งเหนื่อยทั้งร้อนทั้งสนุกค่ะ ความภาคภูมิใจในตัวบัณฑิตเหรอคะ บัณฑิตเป็นเด็กน่ารักค่ะ ไม่ดื้อกับคุณแม่ค่ะ แล้วก็ได้ประสบความสำเร็จในวันนี้ค่ะ